ยิ่งเปิดตัวยิ่งหวาน เก๋ไก๋แน็กควงเดินป่าหลุดโป๊ะเรียก ตัว แถมใส่เสื้อคล้ายกันอีก หรือว่าจะเป็นการเดทครั้งแรกของทั้งคู่ หลังเปิดตัวเป็นแฟน ตั้งแต่นักแสดงสาวฮา แน็กชาลี และนักแสดงยูทูบเบอร์ชื่อดัง เก๋ไก๋สไลเดอร์ เปิดใจสถานะตอนนี้เป็นแฟนกันแล้ว ดูเหมือนดีกรีความหวานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แถมนับวันมีโมเมนต์น่ารักเต้นด้วยกัน และหยอกกันไปมาให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนอยู่บ่อยๆ ล่าสุด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก๋ไก๋สไลเดอร์โพสต์คลิปวิดีโอขณะไปเดินป่าด้วยกัน ก็ไม่รู้ว่าการเดินป่าครั้งนี้จะเป็นการออกเดทครั้งแรกของทั้งคู่หลังเป็นแฟนแล้วหรือเปล่า ซึ่งช่วงหนึ่งของคลิปวิดีโอกลับมีคนหูไวสะดุดเอะได้ยินเสียงของเก๋ไก๋ เรียก แน็กชาลี ว่า ตัว จน แน็กชาลี รีบหันมาหาหวานใจ เก๋ไก๋ อย่างเร็วและเต้นโยกให้หวานใจดูก็ไม่รู้การที่แน็กเต้นจะแก้เขินหรือเปล่า แถมในคลิปวิดีโอดังกล่าว เก๋ไก๋ยังเล่นหยอกล้อด้วยกับเตะแผลของแน็กที่แขนจน แน็กเล่นหยอกล้อกลับด้วยการทำท่าทีเป็นยิง แล้วเก๋ไก๋ก็เตะที่แผลของแน็กอีกครั้งเหมือนเป็นการกดสวิตช์ต่อ แล้วแน็กยิงต่อ เท่านั้นไม่พอยังมีคนตาดีสังเกตเห็นแน็กกับเก๋ไก๋ ซึ่งใส่เสื้อข้างในสีน้ำเงินและกางเกงเอี้ยมเหมือนกันมาก ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการนัดกันใส่เสื้อคู่สีเดียวกันหรือเปล่า ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเมาความหวานของทั้งคู่เลยทีเดียว